ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ
ชื่อ
พยัคฆ์ขาวครับเจดีย์มวยไทยยิมครับ
ค่าย ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
<coughs> ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจดีย์มวยไทยยิมครับ
อยู่ไหนเนี่ยค่ายนี้
อยู่ที่บ้านดงน้อยครับ
อยู่ที่จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เลยและอยู่นั่นมีใครเป็นกู้เป้าสอนเรามั้ง
ครับ ก็มีดีแม็กครับกับ มังกรหยกครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ23แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บู๊ดุดันครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเทวดาเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ได้ดูแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เตะ เตะถีบมั้งครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขานะ
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
วางเกมวางแผนว่า ต้องเจาะขาครับ
ก็เหมือนตามสไตล์เรา
ตามสไตล์เลยครับ
แล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขอาวุธเข้าเวทีทีเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ล่าสุดต่อยที่รังสิตครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไงชนะหรือแพ้
ชนะน็อกยก2ครับ
ชนะน้องมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวท130ครับ
ก็เวทวันนี้เลย
ใช่ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงสอบหนักยัง
ใช่ครับผ่านแล้วครับ
อ๋อมาน้ำหนักพอดี
ใช่ครับพอดีครับ
สบายๆเลย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
พร้อมครับพร้อม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ไฟต์นี้มา130 ครับ
มากิโลโลนึง2 โล 3 โลนี้คุมกี่กิโล
คุม2 โลครับ
2 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
ครับ ต่อยมวยไทยมา16แล้วครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
แล้วเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ยังครับ
ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ
เวทีใหญ่ๆเนี่ยนะแต่ตอนเย็นน่าตื่นเต้นนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ครับฝากแฟน มวยฝากเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่ครับพยัคฆ์ขาวครับ
พร้อมเอาชนะ ขอชนะให้ฝากนะ
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีครับผม